ได้ข่าวมาว่าพี่นิกผู้บริหารของจีนี่ถึงขั้นต้องไปเป็นตัวประกอบ เอ็ม วี กันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดที่กองของพี่พี่วง LABANOON ค่ะ กับเพลง เอ็ม วี ใหม่ของเขานะคะ ศึกษานารีค่ะ
กำลังถ่ายถ่ายภาพ พี อาร์
หมูน้ำหมู
มาในพศนี้เนี่ยมันผมรู้สึกตื่นเต้นกับงานของน้องเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ ทุกคนโหยหามากทุกคนโหยหางานแบบลาบานูนมากวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานกัน นะครับนี่เขาวางมาเสร็จเลยเอาเพลงนี้เพลงหนึ่งนี่เพลงสองเพลงค่ายที่แทบไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวนี้ บอกเข้าไปครบแล้วสิเพลง
ว่า ครบครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
แต่คือจะทยอยปล่อย
จะทยอย
ใช่ใช่
เป็นซิงเกิลก่อนแล้วก็ค่อย อัลบั้มเลย
อาหารจะอร่อยต้องค่อยๆทยอยเสิร์ฟ
ค่อยๆทยอย
วางกองเต็มโต๊ะนะไม่อร่อย พี่ออฟพี่กบอะไรเงี้ยเขาก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันทั้ง Body Slam Big Ass แล้วก็ตัวลาบานูนเนี่ยเขาก็คลุกคลีกันใช้ชีวิตรวมหมู่ด้วยกันนะครับก็จะรู้หัวจิตหัวใจกันมันสนุกดีฮะผมก็เลยเอ่อคือเขาเชิญให้มาเข้าฉากด้วย
ยังเก่งๆอยู่ฮะ ปกติไม่ค่อยเอ่อ เวลาจะ ถ่ายแค่นิดๆหน่อยๆภาพแล้วมันจะ
ต้องมีผู้ช่วยฮะ ไม่งั้นจะนิ่งๆใช่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
นี่คือเบื้องหลังแห่งความ
อยู่ได้ภาพสวยๆมาจากพี่เป้พี่เป้นี่ นี่คือภาพสวยๆ คือ
นางแบบมาแล้วพี่นางแบบมาแล้ว
ใช่ใช่แต่เขาสูงมากเลยเขาไม่กล้าไปอยู่เทียบเลย
โอ้โห เห็นเมธีลาบานูนเที่ยวนี้ดูผอมลงเยอะมากเลยนะครับทราบเคล็ดลับมาว่าถึงขั้นไปเล่นทียี่สิบห้ากันเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ค่อนข้างพร้อมมากทีเดียว
ใช่ค่ะ